ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคุณครูพิชิตชัยนะครับ ในวิชาสุขศึกษานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 กันนะครับ สาเหตุที่เราต้องเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ก่อนนะครับ เพราะหน่วยการเรียนรู้ที่5นะครับ ส่วนมากจะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับเกมการเล่นนะครับ ครูก็เลยนะครับ ขอข้ามมานะครับ เรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ก่อนนะครับ ครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่6นะครับก็คือกิจกรรมนันทนาการนะครับ กิจกรรมนันทนาการนะครับ หมายถึงนะครับ กิจกรรมนะครับ ที่เราทำเวลาว่างนะครับ และเป็นกิจกรรมที่เราสนใจนะครับ และทำด้วยความสมัครใจนะครับ กิจกรรมนันทนาการนะครับ จะแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ ก็1นะครับ กิจกรรมนันทนาการประเภทกลางแจ้งนะครับ ก็จะใช้พื้นที่เยอะนะครับ หรือว่าเล่นภายนอกอาคารจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เช่นนะครับ การเล่นฟุตบอลนะครับ การปลูกป่านะครับ ปลูกต้นไม้นะครับ และ2นะครับกิจกรรมในร่มนะครับ ก็คือกิจกรรมนะครับที่ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็เล่นในอาคารจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เช่นนะครับหมากฮอตนะครับหมากรุกนะครับ วันนี้ครูมีคลิปมาให้นักเรียนดูนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมนันทนาการนะครับ ว่ามีแบบใดบ้างมีอย่างไรบ้างนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
แล้วนันทนาการคืออะไรล่ะ นันทนาการคือ กิจกรรมที่ดีทำในเวลาว่างด้วยความสมัครใจ ซึ่งผลที่ได้รับก็คือ ความสุขและความพึงพอใจ นันทนาการแบ่งได้เป็น 11 ประเภทได้แก่ 1. งานศิลปะหัตถกรรม เป็นงานฝีมือหรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เช่น การวาดรูป พับกระดาษ เย็บปักถักร้อย งานแกะสลัก จักสาน งานปั้น การประดิษฐ์ ศิลปะ DIY ข้าวของเครื่องใช้ และงานศิลปะอื่นๆ 2. เกมและกีฬา เป็นกิจกรรมที่สนุกท้าทาย เสริมทักษะการเคลื่อนไหวของร่างกาย เช่น การเล่นฟุตบอล ว่ายน้ำ ออกกำลังกายในฟิตเนส บาสเกตบอล แบดมินตัน ขี่ม้า พายเรือ หมากรุก เกมเบ็ดเตล็ด และเกมการละเล่นพื้นเมือง 3. การเต้นรำ เป็นกิจกรรมที่ใช้จังหวะต่างๆ สร้างความสนุกสนาน เช่น เต้นบัลเล่ ฮิปฮอป บีบอย รำไทย ลีลาศ ระบำพื้นเมือง โมเดิร์นแดนซ์ และนาฏศิลป์อื่นๆ 4. การละคร เป็นกิจกรรมที่ให้ความบันเทิง และสะท้อนให้เห็นถึงสภาพจริงของสังคมยุคนั้นๆ เช่น ดูภาพยนตร์ ละครทีวี เล่นละครใบ้ ละครเวที โขน หุ่นกระบอก หนังตะลุง 5. งานอดิเรก เป็นกิจกรรมที่สามารถเลือกได้ตามความสนใจ ทั้งประเภทสะสม การกระทำ หรืองานสร้างสรรค์ เช่น สะสมสแตมป์ทำอาหาร จัดดอกไม้ ถ่ายภาพ สะสมของเล่น การเลี้ยงสัตว์ ปลูกต้นไม้ งานประดิษฐ์ การออกแบบต่างๆ 6. ดนตรีและร้องเพลง เป็นกิจกรรมที่ให้ความบันเทิง เป็นการผ่อนคลายความเครียดด้วยการร้องเพลง ฟังเพลง เล่นดนตรี การสร้างสรรค์ทางดนตรี เช่น แต่งเนื้อเพลง แต่งทำนองเพลง 7. กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมนอกเมือง เป็นกิจกรรมนอกสถานที่ที่ทำให้ได้เรียนรู้ ได้ใกล้ชิดธรรมชาติ และได้พักผ่อน เช่น การไปค่ายพักแรม ท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติ ภูเขา ทะเล น้ำตก ปั่นจักรยาน ส่องนก ไปสวนสาธารณะ สวนสนุก สนามเด็กเล่น สวนสัตว์ 8. วรรณกรรม เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้บุคคล พัฒนาทักษะความรู้อย่างสร้างสรรค์ เช่น การอ่านวรรณกรรม นวนิยาย หนังสือพิมพ์ การ์ตูน การเขียนเรื่องสั้น บันทึกเรื่องราวประจำวัน บทความ บทร้อยกรอง การพูดในชุมชน การโต้วาที การเล่านิทาน การฟังอภิปราย ทอล์กโชว์ 9. กิจกรรมทางสังคม เป็นกิจกรรมที่กลุ่มคนในสังคมร่วมจัดขึ้น เกิดความสัมพันธ์อันดีต่อกัน เช่น งานบวช งานแต่งงาน งานเลี้ยงวันเกิด การฉลองในโอกาสพิเศษต่างๆ หรือกิจกรรมสร้างสรรค์ที่จัดขึ้นในชุมชน 10. กิจกรรมพิเศษตามเทศกาลต่างๆ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในโอกาสพิเศษ หรือกิจกรรมที่จัดขึ้นตามประเพณีและวัฒนธรรม เช่น วันสงกรานต์ วันลอยกระทง วันปีใหม่ ตรุษจีน คริสต์มาส และกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา 11. การบริการอาสาสมัคร เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เช่น การบริจาคโลหิต ให้บริการพัฒนาชุมชน การเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือผู้อื่น การบำเพ็ญประโยชน์ด้วยความสมัครใจ ในเมื่อกิจกรรมนันทนาการมีมากขนาดนี้ คุณก็เลือกทำกิจกรรมที่ชอบ กิจกรรมที่ใช่ ที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณดูสิ
ครับก็จดลงไปนะครับใน คลิปวิดีโอที่ครูให้ดูนะครับ วันนี้ครูก็มีนะครับแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับ ในหนังสือนะครับก็คือหน้า 133 นะครับทำนะครับแล้วก็ส่งมานะครับใน ไลน์ส่วนตัวของครูนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ